ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็มีความฝัน ความฝันบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะ ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหาครับท่านผู้ชม ผีแม่ลูกอ่อนมาหามาบอกครับ กระทาอยู่โดนเติบหลายมื้อเนาะครับเนาะกระทาอยู่หลายมื้อกะซ้ำสิฝันครับท่านผู้ชม ฝันเมื่อคืนวานนี่บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ฝันเมื่อคืนวานนี่ครับก็ไปทำบุญให้เพิ่นอยู่ครับ ก็ไปทำบุญให้ผีแม่ลูกอ่อนไปสองเที่ยว บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ไปสองเที่ยวไปเที่ยวแรกนี่ไปกับแม่น้องไม้แก้ว ไปกับแม่น้องไม้แก้วเนาะครับเนาะไปเที่ยวสองนี่บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ไปคนเดียว ไปถวายสังฆทานเก้าชุดครับ เก้าถังเลยล่ะครับผมเก้าถัง ไปถวายชุดสังฆทาน นำอาหารการกินไปเซ่นไปไหว้เพิ่นเนาะครับไปเซ่นไปไหว้ ไปเซ่นผีแม่ลูกอ่อน เนาะครับก็ทำบุญเลี้ยงพระนำครับอยู่วัดนั่นล่ะครับผม บาดนี้นอนไปไปบ้านประมาณอาทิตย์กว่าๆล่ะครับจังมาฝัน ผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นใส่ ชุดขาว ใส่ชุดขาวย่างมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งครับท่านผู้ชม จับแขนลูกย่างมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเด้อครับเด้อเพิ่นมากับลูกเพิ่นครับผม บ่ใส่เกิบเด้อครับ บ่ได้ใส่เกิบบ่ได้ใส่เกิบใส่ชุดขาวมา ใส่แต่แม่แต่ลูกเพิ่นบ่ได้ใส่ จำได้เลยล่ะครับผมแต่ลูกเพิ่นก็ใส่เสื้อชุดเด็กน้อยธรรมดาเนาะครับเนาะ เพิ่นอาจสิจำศีลแต่ผีตัวนี้ก็ ผีแม่ลูกอ่อนตัวนี้อาจสิมีคุณธรรมอยู่ได้ผมว่า มีคุณธรรมหยังเพราะว่าเพิ่นใส่ชุดขาว โอ้เว้ามากก็อยากขนคิงอยากบูบๆวาบๆแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะเพิ่นอาจจะวนเวียนอยู่แถวบ้านบ่าวแอมเลาะทุ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นได้รับส่วนบุญได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็มาบอกเลขเพิ่นก็มาบอกเลขคือเก่าล่ะครับมาบอกเลขคือเก่า เป็นเลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสามตัวก็ลองเอาไปฟังไว้ไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็จักสิเข้าหรือบ่เข้าก็อย่าพันว่าบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะมาเล่าสู่เพิ่นฟังครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อครับสาธุให้มีโชคมีลาภกับบ่าวแอมเลาะทุ่งเด้อสาธุ ฝันว่าจังซี่ครับท่านผู้ชมเข้าความฝันเด้อเนาะครับเนาะ ผีแม่ลูกอ่อนนี่เอา ปลาทู ปลาทูถือปลาทูมาสองเข่ง ถือปลาทูสองเข่งมาให้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับท่านผู้ชม ถือมาสองเข่งเพิ่นว่าเอามาฝาก ใส่ชุดขาวยางมาจับแขนลูกยางมาเอามาฝากบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ บ่าวแอมก็ยกมือขอบคุณครับว่าซั่นบ่าวแอมก็ยกมือสวัสดีนะครับในความฝันน่ะนะครับโอ้บ่เป็นหยังหรอกครับว่าว่าอันต้องเกรงใจเกรงหยังหรอกก็ทำบุญไปให้เพิ่นว่า ทำบุญไปให้เอาปลาทูมาฝากเพิ่นว่า บ่มีแนวมาฝากก็มีปลาทูสองเข่งว่าซั่น ปลาทูสองเข่งก็จักสิเป็นตัวเลขตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ แปลมาให้เลยครับแปลมาให้เลย ปลากับแปดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะปลาทูสองเข่ง สองเข่งนั้นมีสี่ตัวเลยครับเข่งละสองตัวปลาทูตัวนั้นก็ตัวใหญ่เติบ ปลาทูตัวนั้นก็ตัวใหญ่เติบนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่าวบ่าวแอมก็เลยแปลให้เป็นสี่แปดสองสี่แปดสองเลยครับท่านผู้ชม เป็นหยังจะเป็นเลขสี่แปดสองปลากับแปดปลาทูกับสี่ตัวทูนั่นก็คือสอง one two เป็นภาษาอังกฤษเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ one two one two two นี่ก็คือภาษาอังกฤษแปลว่าสอง หนึ่งสองก็เลยใส่สอง สี่แปดสองครับ ที่มันสำคัญกว่านั้นครับ ที่มันสำคัญเลขสามตัวนี่ที่พิเศษตัวนั้น ผีแม่ลูกอ่อนเอาเงินให้อีกครับ เอาเงินให้อีก สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบสองบาท สี่ร้อยแปดสิบสองบาทเอาเงินให้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับ ผมก็ว่าเงินอีหยังนี่เอาไปทำบุญเพิ่นว่า เอาไปซื้อของทำบุญเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าแนวนี้เนาะครับเนาะ ให้บ่าวแอมสี่ร้อยแปดสิบสองบาทอีก มันก็แปลเข้ากับปลาทูพอดีครับที่เอามาให้บ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะ ปลากับแปด ปลาทูทูก็สอง one two มาให้สองเข่งอีกครับสองเข่งก็สองอยู่แล้วครับ ปลาทูเข่งละสองตัว สองตัวก็ รวบบวกใส่กันก็สิเป็นสี่เนาะครับเนาะ ก็ใส่สี่แปดสองเนาะครับเนาะ แล้วก็มาเข้ากับเงิน เอามาให้บ่าวแอมบ่าวแอมนี่สี่ร้อย แปดสิบสองบาทครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเลขตัวเก่าเพิ่นก็ เลขตัวอันลูกนำมาบอกมันเป็นหกสี่นะครับเด้อ หกสี่ ที่ลูกผีแม่ลูกอ่อนนั่นใส่รองเท้า ใส่รองเท้าย่างมาหาบ่าวแอมเราทงใส่รองเท้าข้างเดียว เนาะครับเนาะมาบอกเลขหกสี่ หกสี่หกสี่คันถ่ายอยากได้เลขสามตัวบ่าวแอมเพราะว่าเอาเด็กหนึ่งใส่เพราะว่ารองเท้าข้างหนึ่งหก สี่หนึ่ง แต่แก่ในจักหน่อยเอาเด็กหนึ่งมาใส่ทั้งทั้งหน้าซะ เอาเลขหนึ่งมาใส่ทั้งหน้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นหนึ่งหกสี่แต่หกสี่นี่บ่าวแอมเราตรงนี่ก็มักแห้งอยู่เด้ครับมักแห้งอยู่เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะเบิ่งตัวเลข แต่ฝันใหม่ล่าสุดนี่สำคัญผีแม่ลูกอ่อนมาบอกนี่แหละ สำคัญอยู่ครับท่านผู้ชม อยากแม่นอยู่ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะบัดทามีโชคมีลาภมีดวงนำกัน ก็มี เอฟ ซี ใจบุญมาทำบุญเนาะครับเนาะ ฝากเงินมาทำบุญกับบ่าวแอมเราทง ก็หลายคนเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงก็นำไปซื้อเครื่องสวายทั้งกระทานแหน่ ซื้ออาหารการกินแหน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซื้ออาหารการกินมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ ให้ค่าน้ำมันบ่าวแอมเราทงนำว่าซั่นโอ้ ให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนำกันเด้อสาธุให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ คันถ้าถึงงวดนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิทำบุญใหญ่ครับ เฮ็ดให้แบบยิ่งใหญ่เลยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะให้มีโชคนำกันเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ เพิ่นมาหาเพิ่นใส่ชุดขาวมาเลยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิให้เบิ่งตัวเลขมีสองตัวนำเด้อครับเด้อสองตัวนั่นเป็นสี่หนึ่งครับ เลขสองตัวนั่นสี่หนึ่ง สี่หนึ่งมาแต่ไสสี่หนึ่งก็คืออ่า ลูกเพิ่นมาบอกเที่ยวแรก ใส่รองเท้าข้างหนึ่งย่างมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งนะครับท่านผู้ชมจำได้บ่ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิให้เบิ่งตัวเลขครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ หกสี่นี่เป็นเลขลูกผีแม่ลูกอ่อนมาบอกบ่าวแอมเด้อครับเด้อ หกสี่นี่เพิ่นมาบอกเที่ยวแรกนะครับเพิ่นให้ห้องให้อยากได้รองเท้าเพิ่นว่า อยากได้เกิบเพิ่นว่านี่นี่วงกลมนี่หกสี่มาบอกที่แรกครับ ห้องให้มาให้เงินบ่าวแอมเลาะทุ่งไปซื้อเกิบ เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลขสามตัวนี่บ่าวแอมก็เลยใส่ว่า ใส่รองเท้าข้างหนึ่งย่างมาหาบ่าวแอมบ่าวแอมก็เลยเอาเลขหนึ่งใส่ทั้งหลังครับท่านผู้ชม ก็น่าสิมาใส่ทั้งหน้าเนาะครับเพราะว่าหกสี่มันตายตัวอยู่แล้วเพิ่นมาบอก ก็ให้อยากเคลื่อนเลขหนึ่งมาใส่ทั้งหน้าเลขหกเป็นหนึ่งหกสี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ลูกเพิ่นมาหาครับ ลูกเพิ่นมาหาก็ลองๆกันไว้จักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้ เป็นความฝันนี่แหละครับผมท่านผู้ชม นี่ล่ะ ผีแม่ลูกอ่อนเอาปลาทูมาให้ เอาปลาทูมาให้สองเข่ง ปลาทูมาให้สองเข่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะกับเงินสี่ร้อยแปดสิบสองบาทครับ เอาเดให้เลยเอาไปใส่เพิ่นว่าเอาไปทำบุญเพิ่นว่า เอาไปทำบุญเด้อว่าซั่น มาแปลใส่กันมาคิดไปคิดมาบ่าวแอมก็นอนทบทวนอยู่สองคืนพุ่นเด้ มันเลขมันคือตรงกันกับคือเงินแต่เนาะเอาปลาทูมาให้นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สี่แปดสอง สี่แปดสองว่าซั่นเออแม่นแล้วเด้อครับว่า บ่าวแอมก็เลยเอามาบอก เอฟ ซี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปัญหามันมีโชคมีลาภปัญหามันโชคมันมานำกันครับ อันสี่หนึ่งนี่ สี่หนึ่งนี่ก็คืออ่า มาเลขตัวนี้ครับนี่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  นี่ตัวนี้แหละครับนี่ ตัดออกจากตัวนี้ครับตัดออกจากหกสี่หนึ่งตัดออกมาจากตัวนี้เนาะครับเนาะ ใส่รองเท้าข้างหนึ่ง ที่มาใส่รองเท้าข้างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมบ่าวแอมตัดออกมาให้มาใส่เป็น สี่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะประธานมีโชคมีลาภนำกันครับผม งวดวันที่สิบหกมีนาคมเด้อครับท่านผู้ชมประธานท่านผู้ชมก็มาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม สี่แปดสอง สี่แปดสองเลขสองตัวก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้กลับกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะความฝันบ่าวแอมเลาะทุ่งครับท่านผู้ชม หามันมีโชคมีลาภนำกันครับนี่แหละครับกับตัวนี้ กับลูกเพิ่นมาบอกครับนี่แหละลูกมาบอกตัวนี้แหละครับ แคปไว้ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกันสิจ้องไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับท่านผู้ชม ให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ให้มันมานให้มีโชคมีลาภมีดวงนำกันก็สิได้ทำบุญนำกันเนาะครับเนาะสร้างบารมีไปนำกันครับท่านผู้ชม สะสมสร้างบารมี ครับ นี่แหละครับสี่แปดสองกับสี่หนึ่ง ครับ ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเด้อครับสวัสดีครับ